สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณอานะคะ คุณอาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้คุณอาจะมาทบทวนเรื่องรอหันกันนะคะเด็กๆไปติดตามกันเลยค่ะ เหมือนเช่นเคยนะคะเด็กๆก่อนเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องราวต่อไปเรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำข้อความและบทร้อยกรองได้ง่ายๆได้ถูกต้อง นักเรียนอธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนดีและทำงานส่งตรงเวลาที่กำหนดนะคะ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้ที่จะนำไปสู่คะแนนนะคะเด็กๆ ทราบถึงจุดประสงค์แล้วเด็กๆมาดูตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดอ่านออกเสียงคำข้อความบทร้อยกรองง่ายๆได้ถูกต้อง อธิบายความหมายของคำและคำที่อ่านได้คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้ นี่คือตัวชี้วัดนะคะ ที่นำไปสู่คะแนนเหมือนกันนะคะ เด็กๆคะเรามาทบทวนความรู้กันนะคะ รอเรือ2ตัวเรียกว่ารอหันนะคะ เป็นพยัญชนะตัวรอ2ตัวเขียนติดกัน โดยรอตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ ส่วนรอตัวหลังทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ แต่ในมาตราแม่กลการ อ่านคำที่ใช้รอหันจะมีหลักการดังนี้นะคะ เมื่อรอเรือ2ตัวอยู่หลังพยัญชนะ และไม่มีตัวสะกด ให้อ่านออกเสียงเป็นอันนะคะ เช่น พันษาก็พอไม่กัดนอพัน กันไกกอไม่กัดนอกันกอรอไอไกบรรทัดเห็นไหมคะ จะออกเสียงเป็นอันนะคะ ไปติดตามต่อกันเลยค่ะ ข้อ2นะคะ เมื่อรอเรือ2ตัวนะคะ หรือเรือรอหันนะคะ อยู่หลังพยัญชนะและมีตัวสะกดให้ออกเสียงอันกับตัวสะกดนั้นๆ เช่น อัด เห็นไหมคะ อมนากาศดออัด วัก วอรอหัน คอควายอ่านว่าวัก สับ สอรอเรือ2ตัวแล้วก็พอพานอ่านว่าสับนะคะ ข้อ3ถ้ารอเรืออยู่หลังพยัญชนะ และมีตัวสะกด แต่มีตัวการันกำกับ อยู่ที่ตัวสะกดให้ออกเสียงเป็นอัน เช่น คัน สวรรค์ อัศจรรย์ นะคะ เด็กๆ เราไปดูคลิปวิดีโอรอหันกันค่ะ
รอหัน มีรอเรือสองตัว โดยรอเรือตัวแรกนะคะทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ รอเรือตัวที่สองทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตรากลค่ะ โดยมีหลักการอ่านดังนี้นะคะ 1. คำที่ใช้รอหัน ไม่มีตัวสะกด จะอ่านออกเสียงเหมือนประสมเสียงอะ และมีเสียงตัวสะกดในมาตรากลค่ะ โดยเราจะอ่านออกเสียง อันนั่นเองนะคะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างคำกันค่ะ เช่นคำว่ากรรไกร เห็นไหมคะ เราจะออกเสียงอันนะคะเด็กๆ หันษา ตัวอย่างต่อมาค่ะ กันโชค ภรรยา ตัวอย่างต่อมานะคะ พรรษา จัดสรร จัญญา เลือกสรร บรรเทา บรรจุ หลักการอ่านข้อที่2นะคะ คำที่ใช้รอหัน มีตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนประสมเสียงอะ และมีเสียงตัวสะกดของคำนั้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ เช่นคำว่า วรรณคดี มีนอเนนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากล สรรพสินค้า มีพอพานอยู่ในมาตรากก พรรคพวก มีคอควายนะคะ เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากก วรรณยุกต์ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ธรรมชาติ ทศวรรษ ผิวพรรณ เกษตรกรรม อุปสรรค ยุติธรรม หลักการอ่านข้อที่3นะคะ คำที่ใช้รอหัน มีตัวการัน อ่านออกเสียง เหมือนประสมเสียงอะ และมีเสียงตัวสะกดในมาตรากล โดยจะไม่ออกเสียงตัวสะกดที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับค่ะ โดยจะออกเสียงอันนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ เช่นคำว่า ตั้งครรภ์ เห็นไหมคะ มีพอสำเภาเป็นตัวการัน และมีไม้ทัณฑฆาตกำกับ เราจะไม่อ่านออกเสียงนะคะ เราจะอ่านออกเสียงอัน คำต่อมานะคะ สังสรรค์ อัศจรรย์ สวรรค์ อาถรรพ์ ฉกรรจ์ ต่อมาเรามาดูคำน่ารู้กันค่ะ มีคำว่า สรรหา บรรยาย จำนันจา สุพรรณ สรรพคุณ อรรถรส พระขรรค์ มหัศจรรย์ สร้างสรรค์ ต่อมานะคะ เรามาเล่นเกม รอหันอะไรเอ่ยกันค่ะ อะไรเอ่ย สองหู สองขา เปิดอ้าเมื่อใช้งาน เด็กๆลองคิดคำที่ใช้รอหันดูนะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ กรรไกรนั่นเองค่ะ ตอบถูกใช่ไหมเอ่ย ข้อต่อมานะคะ อะไรเอ่ย เอกโทตรีจัตวา เรียงมาสี่ไม้ คืออะไรนะ พร้อมแล้วเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ วรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ อะไรเอ่ย อยู่บนท้องฟ้า ที่อยู่เทวดา นางฟ้าแสนดี คือที่ไหนกันนะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ที่นี่ก็คือ สวรรค์นั่นเองค่ะ ตอบถูกใช่ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวน เรื่องคำที่ใช้รอหันกันด้วยนะคะ
ต่อมาก็คำว่าบันนะคะ บันรอหันกับบันเมื่อก่อนโนบัน หลักการใช้บันรอหันนะคะคำที่ใช้บันรอหันเป็นพยางค์หน้าของคำส่วนใหญ่แผงมาจากคำว่าประหรือปริ เช่น บรรจงมาจากประจง บรรจบมาจากประจบ บรรจุมาจากประจุ บรรทัดมาจากประทัด บรรทุกมาจากประทุก บรรลุมาจากปะรุ บันเหมือนกันเนาะบันที่ใช้ในคำภาษาไทยส่วนใหญ่มาจากภาษาเขมรนะคะ บันดาล ลงบันได บันทึกให้ดูจงดี รื่นเริง บันเทิงมี บรรลือเรื่องสนั่นดัง เนี่ยมาจากภาษาเขมรทั้งหมดนะคะ แต่เด็กๆฟังนะคะ คำว่าบันนั้นฉงนระวังปนกับรอหัน เห็นไหมคะ มีบันที่ใช้รอหันกับบอมกันนอบันนะคะ เราไปชมวิดีโอการ์ตูนกันเลยค่ะ
จะพาน้องๆมารู้จักกับรอหันและบันกันบ้าง น้องๆหลายคนอาจสงสัยว่า รอหันกับบันต่างกันอย่างไร เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ รอหันมีมากหลายจะบรรยายให้บรรเทา บรรทัดบรรพตเขาบรรจบเขตบรรดาไพร บรรลุบรรจุกล่องบรรทุกของบรรจงไว้ บรรเลงจนบรรลัยบรรทมใกล้ บรรพชา เสียงแก้วท่องบทกลอนอย่างเจ้ยแจ้วอยู่ในห้องนอนของตนเองจึงทำให้กล้าวเกิดความสงสัย
ท่องอะไรอยู่นะแก้ว
ท่องกลอนอยู่ค่ะพี่กล้าวคุณครูให้มาฝึกท่อง แต่แก้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณครูจะให้มาท่องทำไม นี่คือกลอนอะไรก็ไม่รู้ท่องยากจะตาย
ที่แก้วท่องอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ากลอนรอหันจ้ะ พี่น่ะเคยท่องมาก่อน
แล้วรอหันนี่คืออะไรล่ะพี่กล้าวช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
ได้สิ พยัญชนะรอเรือรอเรือ เขาเรียกว่ารอหัน ซึ่งมีพยัญชนะรอเรือสองตัวที่เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นที่ไม่มีรูปสระ โดยรอเรือตัวหน้าจะทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ และรอเรือตัวหลังจะทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวนอนหนูสะกด เวลาอ่านจะออกเสียงอัน
ไหนพี่กล้าวลองยกตัวอย่างให้ดูหน่อยสิคะ
เช่นคำว่าพรรษา อ่านว่าพันษา คำว่ามันญาติอ่านว่ามันญาติ คำว่าจันยา อ่านว่าจันยา คำว่าบรรยาย อ่านว่าบรรยาย แต่ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันนะ
ข้อยกเว้นอะไรล่ะพี่กล้าว
ก็พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดและมีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่จะไม่อ่านออกเสียงให้อ่านออกเสียงอ่านตามเดิม เช่นคำว่าสร้างสรรค์อ่านว่าสร้างสรรค์ คำว่าทรงคันอ่านว่าทรงคัน คำว่าพระขันอ่านว่าพระขัน คำว่าหฤหันอ่านว่าหฤหัน
พักทำกิจกรรมกันสักครู่แล้วค่อยมาดูกันต่อเลยนะคะ
นอกจากนี้นะคำที่ใช้รอหันถ้ามีพยัญชนะตัวอื่นตามหลังรอเรือรอเรือ เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นเป็นตัวสะกดเช่นคำว่า คำว่าพักพวกอ่านว่าพักพวก คำว่าสรรพสิ่งอ่านว่าสรรพสิ่ง คำว่าเว้นวรรคอ่านว่าเว้นวรรค คำว่าผิวพรรณอ่านว่าผิวพรรณ นอกจากบันรอหันแล้วก็ยังมีบันที่พยัญชนะตัวหลังมีนอหนูสะกดอีกด้วยนะ
แต่เอ แล้วบันที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด จะมีบทกลอนแบบบันรอหันหรือเปล่า
มีเซ่
ถ้าอย่างนั้นพี่กล้าช่วยท่องให้ฟังหน่อยสิคะ
ได้เลย บันดาลลงบันไดบันทึกให้ดูจงดีรื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดังบันโดยบันโหยให้บันเหินไปจากรวงรังบันทึกถึงความหลังบันเดินนั่งนอนบันดล บันกวดเอาลวดรัดบันจวบจัดตกแต่งตน คำบันนั้นช่างหงนระวังปนกับรอหัน ในบทกลอนนี้เป็นคำไทยที่มีบันนำหน้าก็จะมีคำว่าบันดาล บันได บันทึกบันเทิง บันลือ บันโดย บันโหย บันเหิน บันเดิน บันดล บันกวด บันจวบ
ทีนี้แก้วก็เข้าใจซะที ขอบคุณพี่กล้าวมากนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกแก้วไปฝึกท่องต่อเถอะเดี๋ยวจะท่องไม่ได้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจมากขึ้นไหมอันนี้เป็นการทบทวนนะคะ เพื่อจะนำบทเรียนหรือการทบทวนครั้งนี้ไปใช้ในการสอบนะคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในการทบทวนบทเรียนในวิดีโอหน้านะคะ เพื่อเราก็จะใกล้สอบแล้วดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ